เมื่อวานไปอ่านเจอคอมเมนต์หนึ่งของ พี่น้องมุสลิมนะคะว่า มี พี่น้องชาวไทยพุทธเนี่ย มา หัวเราะขำขัน ในสิ่งที่ฉันนำเสนอ คือคือเรื่องที่จะขำหรือว่าเรื่องที่จะหัวเราะเยาะเนี่ย ดิฉันไม่ได้รู้สึกอะไรนะคะเพราะว่าตัวเองน่ะก็เคยเป็นหนึ่งในนั้น ก่อนที่จะรับทราบเรื่องราวของกฎหมายอิสลามในประเทศไทย ก่อนที่จะรับทราบถึงคำสอนของศาสนาอิสลาม เพราะก่อนหน้านั้นน่ะก็คิดเหมือนคนอื่นๆว่า ทุกศาสนาสอนให้คนเป็นคนดี ศาสนาอิสลามเขาก็เป็นศาสนาของเขาเขามีวิธีปฏิบัติตามหลักศาสนาของเขา แล้วเราจะไปยุ่งทำไม นอกจากนั้นเนี่ยก็ยังมีพระภิกษุกลุ่มหนึ่ง เข้ามาสอบถามดิฉันว่ามีความเห็นเช่นใด กับปัญหาสามจังหวัด สามสี่ จังหวัดชายแดนภาคใต้ ดิฉันก็พูดเหมือนคนอื่นๆในเวลานี้แหละค่ะว่า มันเป็นการสร้างภาพ ใส่ร้ายพี่น้องมุสลิม ใส่ร้ายศาสนาอิสลาม คือคำพูดเหล่านี้ที่คนเหล่านี้พูดให้ดิฉันตอนนี้ ดิฉันเคยพูดว่าคนอื่นมาก่อนมันเหมือนกับกรรมตามสนองนะคะถ้าเกิดพูดตามภาษาพุทธเราเนี่ย ก็คือมันเป็นแบบนี้จริงๆไม่มีใครคิดหรอกว่า จะมีใครที่มาใช้ศาสนาเนี่ย เอามารังแกคนอื่น จะเอาเปรียบคนอื่น ด้วยศรัทธาที่ทุกคนต่างก็มีศรัทธาของตนเองเนี่ย ทุกคนล้วนคิดว่ามันเป็นเรื่องส่วนตัวมันเป็นเรื่องส่วนบุคคล คงไม่มีใครนำหลักศาสนานำเรื่องศาสนาเนี่ย เอามาเป็นทางขึ้นสู่อำนาจเอามาเป็นทางขึ้นสู่การยึดครอง พื้นที่ทางวัฒนธรรม ก็คือเป็นเป็นลัทธิล่าอาณานิคมอ่ะ ไม่เคยคิดมาก่อนเลยในชีวิต จนกระทั่งดิฉันไปเห็นภาพที่มีการแชร์กันทาง Facebook นะคะเป็นภาพอิหม่าม อายุเยอะมากเจ็ดสิบกว่า เข้าพิธีแต่งงานกับเด็กเด็กน้อยๆน่ะอายุ เจ็ดแปด ขวบเนี่ย ดิฉันถามว่าอันนี้เป็นการแต่งขึ้นมาจาก ภาพยนตร์เรื่องใด แต่ก็ไม่มีใครตอบคำถามดิฉันนะว่าภาพนั้นมาจากไหน แล้วก็มีคลิปการแต่งงาน ในต่างประเทศอันนี้เป็นคลิปวิดีโอนะคะ ที่มีชายสูงวัยแล้วก็เด็กหญิงตัวน้อยๆเนี่ยดิฉันก็ถามอีกว่าเอ้า นี่มัน นี่มันการถ่ายหนังหรือว่าเรื่องจริง แต่ก็มีฝรั่งมาแสดงความคิดเห็นว่า เด็กไม่ใช่เจ้าสาวนะ นี่มันคือการละเมิดสิทธิของเด็ก ก็ก็เริ่มสงสัยแล้วเอ๊ะ แล้วก็มีภาพ ภาพที่ผู้หญิงใส่ชุดคลุมสีดำ แล้วมีผู้ชาย ล่ามโซ่ จูงเหมือนวัวเหมือนควายเนี่ยค่ะ แล้วก็สงสัยว่านี่มันหนังเรื่องอะไรกันแน่ แต่ดิฉันมี เฟซบุ๊ก หลาย หลายเฟซนะคะ เฟซหนึ่งก็คือเป็นเป็นเรื่องที่เกี่ยวกับ ชีวิตส่วนตัวเรื่องการศึกษาเรื่องศาสนาเรื่องการเมืองคือจะแยกเป็นเฟซเฟซไป ทีนี้ เฟซบุ๊ก ส่วนตัวเนี่ยก็จะมี เพื่อนจากทั่วทุกมุมโลก ก็มีกลุ่มซึ่งเขาต่อต้านศาสนาอิสลามเนี่ยหลายๆประเทศ ก็เข้าไปสังเกตการณ์กับพวกเขา ทั้งอังกฤษทั้งอเมริกาทั้งออสเตรเลียทั้งเยอรมัน คือทุกประเทศเนี่ยเราก็เลยเข้าไป ไปเข้าร่วมกลุ่มกับเขา ทำการศึกษากับพวกเขาว่าอันนี้คืออะไรกันแน่ มันเรื่องจริงหรือว่าเรื่องอะไร แล้วเรื่องที่แบบดังสุดก็คือของอังกฤษ ที่มีทอมมี่โรบินสันเนี่ยเป็นตัวตั้งตัวตีเป็น เป็นตัวตั้งตัวตีเป็นหัวหน้าในการต่อต้านอิสลามเลยนะคะ ตอนนั้นดิฉันก็ได้แค่สังเกตการณ์ คิดว่าเออมันไม่ใช่เรื่องของเรานะมุสลิมบ้านเราน่ะไม่ใช่แบบนั้นแน่ๆเลย แต่พอนานวันเข้านะคะ พอนานวันเข้าสิ่งที่ดิฉัน ถามหามาตลอดว่าพรบอิสลามในประเทศไทยมีไหม สมัยนั้นก็มีคนตอบว่าไม่มี ไม่มีทุกคนก็คืออยู่ภายใต้ กฎหมายเดียวกันทั้งหมด จนกระทั่งมีวันหนึ่งวันหนึ่งนะคะ ในขณะที่ดิฉันเซิร์ชหาข้อมูลเนี่ย เรื่องอะไรไม่ทราบ ปรากฏว่ามีพรบอิสลามเนี่ยออกมาให้เห็นเต็มเลย ตั้งแต่หลังเปลี่ยนแปลงการปกครองตั้งแต่สองสี่แปดแปด แปดเก้า เก้าศูนย์ เก้าหนึ่ง เก้าสองคือเรียงยาวมาเลย อ้าวทีนี้ก็ต้องเริ่มศึกษาอ่านอ่านอย่างจริงจังนะคะ อ่านอย่างจริงจังแล้วก็เปรียบเทียบกับรัฐธรรมนูญอ้าว แล้วอย่างนี้ทำไมทำไมถึงทำได้ คือเอ๊ะขึ้นมาตลอดเวลาพอเอ๊ะเสร็จแล้วหลังจากนั้นทำอะไรรู้ไหมฮะ ดิฉันเปิดเพจเลยนะคะ เปิดเพจชื่อว่า ยกเลิกพรบอิสลาม นั่นแหละคือที่มาของการเปิดเพจยกเลิกพรบอิสลามเพราะเรามองเห็นว่าการที่มีกฎหมาย สองไม่ใช่สอง สองฉบับนะคะ การที่มีกฎหมายปกครอง สองแบบในประเทศไทยเนี่ยมันก็คือการ การละเมิดอำนาจนิติรัฐ ของรัฐธรรมนูญในประเทศไทย แต่ช่วงแรกๆเนี้ย คนยังไม่เคยรู้จัก คนส่วนมากไม่เคยรู้ว่ามีกฎหมายอิสลามออกมามากมายขนาดนั้น รวมแล้วตั้งแต่วันนั้นวันตั้งแต่ สองสี่แปดแปด ถึงปัจจุบันเนี่ย สิบ กว่าฉบับ ที่ออกมาแล้วก็ออกมาออกมา คือออกมาฉบับหนึ่งฉบับสองอาจจะเป็นพรบฉบับเดียวกัน แต่ก็มีเพิ่มมาอ่ะฉบับนี้เพิ่มอันนี้ฉบับนี้เพิ่มอันนั้น แต่จริงๆก็คือหลังจากนั้นเขาก็มารวบยอด เอาไว้ในกฎหมายอยู่สี่ฉบับ หลักๆก็คือพรบบริหารองค์กรศาสนาอิสลาม พรบฉบับนี้เนี่ยมันก็เป็นพรบปกครอง มันเป็นรัฐธรรมนูญการปกครองของพวกเขา แล้วก็กฎหมายฮัจญ์มันเป็นพรบอำนวยความสะดวกให้คนประกอบศาสนกิจ ธนาคารอิสลาม แล้วอื่นๆอีกตามมาคือฮาลาลซักกาตอะไรพวกนี้ เราก็สงสัยว่าแล้วกฎหมายไทยไม่มีหรอ กฎหมายไทยเนี่ยพอไปดูแล้วมันก็มีค่ะ มันก็มีทุกอย่างเลย นี่คือนี่นี่นี่คือชัดแล้วนี่คือ นี่คือ state parallel แล้วก็คือการ สร้างรัฐซ้อนรัฐ สร้างรัฐซ้อนรัฐก็คืออะไรล่ะ เหมือนกับเตรียมการที่จะเปลี่ยนแปลงประเทศไปสู่รัฐที่เขา วาดหวังเอาไว้ในอนาคตก็คือเตรียมการด้านกฎหมาย กฎหมายทุกอย่างจารีตประเพณีทุกอย่างขอผ่านระเบียบสำนักนายก ขอผ่านคอรมอขอทุกอย่างที่ขอได้ ขอที่จะเตรียมตัวที่จะ พลิกสถานการณ์ในประเทศนี้ อ่า นี่คือมหันตภัยของความมั่นคงของชาติละ พวกเราเนี่ย คือดิฉันเองเนี่ยไม่เคยมีปัญหากับอิสลามมาก่อน ไม่เคยมีปัญหากับทุกศาสนามาก่อน ตัวดิฉันเองเนี่ยมีเพื่อนสนิทเป็นมุสลิม สมัยก่อนเราก็มองที่ เป็นเป็นไมโครนะคะ แล้วก็มองที่ จุลภาค เรามองที่หน่วยเล็กๆ หน่วยความเป็นครอบครัว หน่วยความเป็นชุมชน เอ๊ะ เพื่อนเราก็เป็นคนดี เราก็ไปกินข้าวบ้านเขา เพื่อนเขาก็พ่อแม่เขาก็ยิ้มแย้มแจ่มใส ญาติพี่น้องเขาก็ต้อนรับเราเป็นอย่างดี แต่เราไม่มีอะไรผิดพ้องหมองใจกับเพื่อนเรานะ ตอนนี้ดิฉันก็ไม่ได้ผิดพ้องหมองใจกับมุสลิมนะคะ แต่ดิฉันมีปัญหากับระดับมหภาค ซึ่งมีมุสลิมบางกลุ่ม บางกลุ่มและกลุ่มเล็กๆ แต่มีอำนาจในทางสังคม และก็ทางการเมือง ซึ่งสามารถนำสังคมนั้นได้ นำสังคมมุสลิมที่เคยอยู่ในประเทศไทยด้วยความสงบสุขมาหลายร้อยปีเนี่ย คือพยายามแปลงสภาพพวกเขาให้เป็นมุสลิมบริสุทธิ์ มุสลิมตามคัมภีร์อัลกุรอาน ซึ่งก่อนหน้านั้นน่ะ พวกเขาอยู่ในประเทศไทย เป็นคนไทยที่นับถือศาสนาอิสลาม แต่ตอนนี้ มุสลิมโลกเนี่ยได้เปลี่ยนแปลงคอนเซปต์นี้ไปแล้วนะคะ กลายเป็นประชาชาติอิสลาม นั่นหมายถึงว่าเขาใช้หลักคำสอนที่เขาเรียกว่ามุสลิมรุ่นใหม่ มุสลิมสมัยใหม่ ถึงแม้จะบอกว่าเราไม่ต้องการจะเปลี่ยนแปลงประเทศต่างๆเป็นรัฐอิสลาม แต่เราต้องการให้ทุกคนเป็นมุสลิมที่บริสุทธิ์ มันก็ไม่ต่างกัน คำว่ามุสลิมบริสุทธิ์คุณจะต้องปฏิบัติตามหลักคัมภีร์อัลกุรอาน อย่างถูกต้อง ร้อยเปอร์เซ็นต์ ถึงจะเป็นมุสลิมบริสุทธิ์ ซึ่งก็คือความหมายเขาต้องการจะเปลี่ยนโลกนี้ให้เป็นอิสลาม โดยสร้าง โดยสร้างอะไรประชาชาติอิสลาม นำ นำ นำผู้อพยพไปอยู่ประเทศต่างๆ แล้วให้ประเทศต่างๆเนี่ยเลี้ยงดู ก็คือการฝากเลี้ยง เพื่อจะสร้างโลกทั้งใบเป็นโลกอิสลาม เห็นไหมคะ นี่เขาใช้ระบบฝากเลี้ยง ใช้งบประมาณของประเทศนั้นๆ แล้วก็เปลี่ยนแปลงประเทศนั้นให้เป็นมุสลิม พร้อมกัน หลังจากนั้นก็ประกาศโลกทั้งใบคือพระอัลเลาะห์ ย้ำนะคะ ไม่ได้รังเกียจมุสลิม ไม่ได้รังเกียจอิสลาม แต่รังเกียจความอยุติธรรม